กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest นะคะ เราก็อยู่กับบรรยากาศของปีที่ หก ค่ะ ฤดูร้อนรอบ แปด ทีม ค้นหาโรงเรียนแรกนะคะ เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ เดือนเมษายนนะคะ เหมาะเลยฤดูร้อนของเรานะคะกำลังร้อนระอุเลยนะคะแล้วก็ร้อนระอุมาถึงการแข่งขันของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องเลย
อืม
อย่างอีกโรงเรียนหนึ่งจากจังหวัดระยองนี่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนวัดป่าประดู่
ค่ะ
ไม่ธรรมดาโอ้โห
อ่าฮะ
จริงๆส่วนอีกโรงเรียนจากจังหวัดสมุทรปราการครับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
วันนี้นะคะต้องบอกว่ามันมากๆเลยเพราะว่าทั้งสองโรงเรียนนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองเนี่ยเคยผ่านรอบนี้ไปแล้วแต่ว่าวันนี้จะต้องมีหนึ่งโรงเรียนที่ต้องไม่ผ่านรอบนี้
อืม ขอทักทายนะคะ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งสามท่าน
ครับ เอาเข้าเรื่องเพลงเราเลยดีกว่าโรงเรียนวัดป่าประดู่จังหวัดระยองครับวันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง ใครมีปืนเถื่อน นี่
เพลงใครมีปืนเถื่อนคนที่แต่งเพลงนี้เนี่ยชื่อเนาอนุรักษ์ครับ
อ๋ออาจารย์เนา
ใช่
ที่นะจ๊ะอะไรเงี้ย
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะใช่
ที่นะหัวขาวๆนะอุ้ยอาจารย์เนานี่ฝีมือไม่ธรรมดา
ใช่เขาแต่งเพลงเยอะมากแล้วก็ผู้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงนี้ต้นต้นแบบฉบับอันนี้นะ ชื่อว่าคุณสมัครวงศาโรจน์นะครับสมัครวงศาโรจน์
ครับ ต้นฉบับของคนร้องอะครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์
อ๋อ
ครับ
อืม
เพลงช้าเพลงช้าโดยธรรมชาติก็ร้องยากอยู่แล้วนะฮะแต่เพลงนี้จะยากยิ่งขึ้นก็คือหนึ่งต้นแบบเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ทำไว้ดีมากและต่อมาที่ทำให้คนรู้จักในในคนฟังรุ่นหลังก็คือฝนธนสุนทร
อืม
นำมาร้องอีกครั้งหนึ่ง ทำนองเป็นเพลงช้าเพลงซึ้งธรรมดาแต่ว่าโดยเรื่องราวเนี่ยถ้าอ่านเนื้อความอย่างเดียวโดยไม่ฟังเสียงนี่มันจะโหดมาก
อืม
ก็เลยเป็นความโหดที่ซ่อนไว้ด้วยความ เป็นห่วงและอยากให้เขากลับมา
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ น่าดูมาก ๆ เลยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนวัดป่าประดู่จังหวัดระยองกับบทเพลงใครมีปืนเถื่อนค่ะ
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้นะคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้นผู้จริงจะยิงไม่ ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รักโลกรุงรัง รักยาเสียยังดีกว่ารักหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกันทำฉันเจ็บช้ำในสวงมารักเล่นๆหลอกลิ้มได้ชิม สิ่งห่วงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเธอนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแค้นนักผู้ชายที่ไม้ทำลายเนื้อ ใจฉัน ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเธอนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่ไม้ทำลายเนื้อ ใจฉัน
สวัสดีค่ะ
อ่ะค่ะนักร้องของเรา
ขนาดยังไม่ยิงเลยขนกระจุยละ
โอ้โห
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสา สุขสงวนศิลป์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อายุ สิบสาม ปี มาจากโรงเรียน วัดป่าประดู่ค่ะ
เมื่อกี้จุ๋ยบอกว่านักร้องอะหายเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
แนะนำตัวได้
ค่ะ
ทำไมไม่ถามแดนเซอร์บ้างอะ
กระหืดกระหอบมากเลยนะ
เป็นไรหนูเป็นหืดหรือเปล่าลูก เสียงหืดหืด
ท่าเต้นน้องเขาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะอ๋อ
มีตีลังกาด้วยมี
โอ้โห
จริง
ฉีกขาด้วยเห็นไหมล่ะ
เก่งมาก
นี่ฮะ เนี่ยสมแล้วที่ดีกรีเขาเป็นยังไงที่ผ่านมา
ค่ะ
ลองแชมป์เลย
ปีที่แล้ว เป็นถึงรองแชมป์
อืม
ค่ะ
มาครั้งนี้ก็ แม่สมศักดิ์ศรี
เห็นว่าหนักอกหนักใจกับเพลงนี้มากๆเลยเคยได้ฟังเพลงนี้มาก่อนไหมคะ
ค่ะ
ก็เคยฟังผ่านๆหูมาค่ะ
อือหือ
ครับ
ที่หนักใจเพราะอะไรคะลูก
เพราะว่าเพลงนี้ใช้เสียงหลอกแล้วต้องใช้ไวเบชั่นมากด้วยค่ะ
อื
เอาเลยเอา
อ่า
ม vibration vibration
เอาอะไร
vibration หมายถึงลูกคอมันต้องมีลูกคอ่ถ้า
อา
vibrato มันจะอีกอารมณ์หนึ่ง
โอ
ความจริง้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดภาษาไทยปนอังกฤษเยอะๆเพราะรายการเราเป็นไทยๆ
ท่อนไหนที่ว่าหนูบอกมันยากที่สุดในความรู้สึก
ก็เป็นท่อน ที่ร้องว่าจะยอมเป็นเสือค่ะ
อ๋อ จะยอมเป็นซื้ออะไรสักอย่างที่บอกว่าพี่ส้มว่าร้องยาก
อืม ยาวยาว
แต่จริงๆก่อนที่น้องเขาร้องผมคุยคุยกับคุณส้มข้างล่างบอกว่าท่อนนี้ถ้าเกิดน้องเขาหลบไปแล้วสามารถร้องเป็นลมเดียวได้จะเพราะ
มาก ค่ะ
เพราะ
จะยอมเป็นเสือยิงให้เนื้อกระจายเนี่ยแล้วพอฟังเฮ้ยน้องทำได้จริงๆอ่ะ
อืม อืม แล้วหนักใจแบบนี้นี่คือฝึกซ้อมนานไหมคะ
ก็ฝึกซ้อมมาเป็นเดือนค่ะ
ค่ะ ใครเป็นคนฝึกสอนให้อืม
ก็มีรุ่นพี่พี่ฝนที่จบไปแล้วมาช่วยสอนค่ะ
อ๋อ
พี่ฝนที่เป็นนักร้อง
อ๋อ พี่ส้มเคยเห็นพี่ฝนไหมคะ
ที่เป็นรุ่นรุ่นก่อนใช่ไหมคะ
ของปีก่อนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ปีก่อนที่มา
เหรอคะโอ้ดีจังเลยอะ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันนี้พี่ฝนมาเชียร์ไหมคะ
มาเปล่าครับ
มาค่ะ อยู่ทางนี้ค่ะ
ไหนอ๋อ
พี่ฝนยืนดิพี่ฝนยืนดิ ยืนหน่อย โอ้ยพี่เจคิดถึงจังกอดหน่อยกอดหน่อย
โอ้โห
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะ
คิดถึง อุ้ยอุ้ยพี่ฝนนี่ก็ร้องดีตอนนี้เขาจบไปแล้วไปเรียน
เอ๊จบแล้ว
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมลูก
อืมดีจังเลยอ่ะ
พี่ฝนนี่เขาตาสวยเราจำได้
เออเนี่ย
กลับมาฝึกให้รุ่นน้องอะค่ะ
น้ำหวาน
อย่างนี้ดีนะครับเพราะนี่ก็เราเมื่อเมื่อเราผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว
ค่ะ
อืม
อ่าเราก็เอาประสบการณ์ที่อยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์มาสอนให้กับน้อง
อืมอ่ะเอาละค่ะ
อืม
ให้น้องทรายขอกำลังใจนะคะ พี่น้องทั่วประเทศเลยวันนี้ดูชิงช้าสวรรค์อยู่
อย่างแรกเลยนะคะก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการสมพงษ์น้อยสุขี โรงเรียนวัดป่าประดู่ที่ให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมในห้องส่งและผู้ชมทางบ้านขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะ
อือหือ
ไม่รู้
จากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ไม่รู้ว่าจะนำเสนอเพลงอะไร
นั่นน่ะสิคะ
ไม่รู้แต่ว่าสักครู่ต้องรู้แน่ๆนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก่อนที่จะพบกับเขานะคะตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคทองกับน้องน้องพอ
นมหนอง